ไม่รู้ปูลงอะไรเปล่านะอืม นี่ยายไปอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วก็ สองปีกว่าแล้ว อ๋อ แล้วบ้านที่ กล่องม้วนเคยได้อยู่อะไรอ่ะ ปวก เคยก็ ปวก ปักพวก ไม่ใช่ปักปวกว่าปวก อ๋อปลวก มันได้กาเช้าเดือนเต่าได้อะโยม ไม่ใช่เอาไรมันนี่ กินอยู่ในบ้านปลอม กินเบาแดดแต่ว่า ฉันรับมาตั้งมานุ้ยบ้านของฉันไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษเลยอ่ะ จอยอ่ะ เสียเชิงใจไง โอ้โห บ้าไม่จึกกูเลย นี่ไม่ไปแล้วกรุงเทพ ไม่เอานะอยู่บ้านเราดีวะนะ แต่ทำไรบางที่อยู่บ้านน่ะ ก็ จะบอกว่าไม่ทำไรนี่เปิดว่าขี้การใช่ไหมคือเราอะคนบายแล้วลูกสาวก็ไม่ให้ทำงาน อ๋อ ก็ปนานแล้วลูกขึ้นว่าเจ้าก็กินกาแฟกินกาแฟแล้วก็จะเดินเก็บดอกเลยปนานนะ ปล่อยอื่นกู ห้ากี่แรก ยังลำบากว่าแม่กูเลย อ๋ออันเก็บดอกกันนะ ได้ดอกมากไหมแต่ละเดือนนะ ก็แล้วแต่ตอนแหละ แต่ตอนสูงก็ดอกเยอะ ลำการโบ้มาหลักเก็บมันนี่ เออ มาอยู่บ้านแล้ว กาไปเที่ยวมั้งแต่บ้านเราบ่ลง มาชวนปลาไปเที่ยวบ้าน คนมันเห็นน่าเกลียด ก็ไปว่ากามนะ เลยโจ้นะกูแลแค่นี้มันปลือโจ้แล้ว ไปเด้แต่ลูกเจ้าเจอตัวละตัดได้เกลืองนึงตั้งหมื่นแปดอยู่ กี่นิ้วมาตัวตัด เม็นมันออกมือเบอร์ โอ้ ไอ้ร้อยแต่ตันตามากินอยู่กับปูลูเรา แต่ว่าหมื่นแปด ตัวตัด ค่ะจานดาวเตรียมอันนึงกันเราจำปันเก้า อ๋อพอได้เล่ไล่จองเลย ไม่ใช่เล่ได้ ใช่อะ ไม่ตังสืบลักจ้ำตาม เห็นไหมเป้าเนี่ย ว่าจำเปรตได้ร้อย แค่ปลักจ้ำตั้งอันเต่าได้แกซื้อไม่ได้ มันมีแป้งเนาะแต่ว่าตังไม่ป้องไง คือไม่ลูกใจเดือนนี้ลูกเจ้าไม่ได้โอนนะ อ๋อธนาคารปิด ไม่ปิดแล้วแต่ไม่ได้โอน พี่แล้วได้โอนนุ่งปีนี้นะแต่ลูกหม้อกับลูกจอนลูกใจนะ โอ้ ฮันหัวแกวิดน้องนั่นก็เลย คุณแล่ยายนี่หัวแกจอดนี่ จะจอดเพื่อว่าแกวิด อ๋อลูก ยังไม่รู้กว้าง ร้อยจริง เบียร์ไม่พอ ต่างไม่พอปกติมาว่าน่ะไปลาจะไปเจอกันกับป้าด้วยกัน เต่าดอย ร้อยเจ็ดสิบ ร้านน้อยที่ลดราคาจัง มันก็ราคาปกติไม่ได้ลดนะแต่ว่าคือโกมน้อยหนึ่งแปลงอันหนึ่งแควบอหนึ่งกาเวนกตัวนึง อ๋อมันเครื่องซักผ้านะ อ้าวรุ่นนี้ไม่ใช่กินควายแล้ว วันก่อนตั้งไว้แกงเราควายกินเอาเตียงแล้วเออ มันเป็นพลาสติกไงเราจะเอาไปวีเนี่ยไม่มีพอตา ร้อยแล้วมาวัดมากับร้อยอย่างนี้วะ แปลกแปลก เห็นมาอยู่กรุงเทพไม่ต้องมาลำบากอยู่ปากใต้อยู่ไม่ได้กรุงเทพอากาศร้อนจุงเบย ว้า อยู่ที่ไหนก็มีเหมือนบ้านเราอ่ะบ่องตรง ไอ้ไรพูดแกบองตรง ไม่รู้ไอ้ไรบองตรงนั้นแต่วัดในช่วงโรงเรียนไว้ยอดันบองตืบราดไม่ลงเลย โรกี้ก้อยอันนี้เดี๋ยวนะ เออ แต่มาใจอายุเป็นมาในวัดไม่ว่ามาก็ไล่บ่ล่วง บ่ล่วงเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมั่งดึกๆอ่ะ นอนมีแล้วที่ช่วงนี้เปิดเฟซตลอดเลย รุนกินมากควาดอย่างเล่นเฟซ อ้าวถ้าเราเป็นเพื่อนกันคือเราคุยกันได้ไง หรือจี้มีปะ อ่ะ ไอ้โยมเล่นเป็นหรือนี่อ้าวก็ตันสมัยแล้วไม่จีคุณเก๋โบราณคุณเก๋เต็มโยก็ล่อเป็นนะ นี่กา โอ้ เล่นเป็นก็อย่าได้ลูกสาวไง ลูกสาวว่าแม่จะต้องเป็นคนติดตามเหตุการณ์ใช่ไหมลูกสาวป้าไปจูตั้งสองมือนานตีห้างสปาต้ากรุงเทพ ก็คาดแต่สปาต้า ห้างปาต้านั่นแหละ เต่าน้อยก็สองมือนา เอาไว้เล่นเฟซเล่นไลน์ เขาเรียกไอ้ร้อยไอ้ไรไอ้ตีก็หนังเองหลกไก่ไอ้ร้อยอะตับเล็ด ทำแกนใต้ห้องอะตับเล็ด เล่นเป็นนะค่ะ นี่รู้ไหมที่ตอนก้อนนี่ติดสัญญาณ ไวไฟ ใช่อะเน็ตไง ก่อนไม่ชูแล้วกูได้ไหมรอบแล้ว เออมาพระเราหน่อยนะ การเน็ตนี่วันต่อได้อะโยมก็ไม่คิดเป็นรายวันก็คิดเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงร้อยห้าสิบการเน็ตอ่ะถ้าไม่เน็ตก็ต้องบีบต้องชั่วโมงบางทีอันกุกมันโอ้ เล่นได้เอาก็ตันสมัยเป้ในยุคนี้อ่ะ ก็ใจปะ อุ้ยใครว่าไล่มาเลย ไอ้ป่อเปิดกล่องนี่ไม่ได้อุ้ยเราลาวใจวะ ส่งข้อความเลย อุ้ยตายเลยโอ้ยเยอะโอ้ยกองจันกองจันอ๋อไม่ลืมเลยกู แต่ตอกขึ้นกันเดี๋ยวช่วยกันใจ เดี๋ยวไปดูก่อนไม่รู้ใครไล่นะ ตายแล้วตาก็ไม่ค่อยชัด นี่ไว้ลูกเปลี่ยนกล่องใหญ่กว่านี้แล้วมันดูยาก อุ้ยกองจังปอบเวน ใกล้ป้าเวนตามาตั้งเลยวะ อ๋ออย่าแหนมเปลือกหลกเนี่ย มาจริง มาป้าแล้วไม่ตึกออกนี่มันติดอยู่จ้องกว่าอย่างมันกับแหวนนะ ไหนก้องเอาไปไหนวะ ตำตองอู้วะ ตองอู้ดอกเมียงช่วยด้วย อ๋อแม่ค้านุ่มจีนงานไว้ยอดเล่นั่งเดียวอ๋อโพดเร็วนะ ร้อยจังแม่ค้านุ่มจีนเล่นไล่เลย เล่โพดหลวปักนอไว้เต็มตาหน้าจอ เล่วัวบอกวินแล้ว อ๋อ ตามนายนั่งว่านุ่มจีนตีป้ามาเลี้ยง อร่อยไหมอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่กลับไปก่อน ปะลวง ปะลวงเออเออ กินเกี้ยนเรือ ไม่เดี๋ยวเล่นอยู่เพื่อที่พิมพ์ไม่เป็น กินก็ก่อไก่ สระอีหนอนนู อ๋อเหรอเออ กอไก่ สระอี ในหนอนนูวะ อ้าไม่เจอด้วย ไม่หนอนนู อ๋อเดโยในปากแมว จะโยกพลื้อ ปะลวงเออ ร้อยเกี้ยนเพื่อ ร้อยกะก็หีบ มอมาออ่าง ยอยักษ์ ซอยเป็นเป็นแล้วอ่ะ รู้ดิ ไม่ใจร้อยแล้ว ว่าไปละ วินก็จะตายแล้ว อ๋อเออโยมเฮ้ยอย่าจ้องกันไปเฮ้ย อ๋อเอาหมอมาออกแต่ใช้รอเรือเข้าไป เออว่าใส่หนังสือมันกดกด กินร้อยมาก นมจีนานหลัก ยอดเอายอดมาไว้ที่รักได้เลย ปลาไว้ยอด สิบบาทจานสิบห้า เป็ดเส้น ใส่ดาดจู้แทนปลาอ่า ส่งไปให้แม่ค้าหนมจีนเลย เล่นกันพี่ไม่กล้าดุมจีนกันที่เพื่อนหลักฟักนอมันบ่ร้อย ชาติตัดสมัยคนแกโยเออฉันเชื่อแล้ว คือเราจะเป็นเพื่อนกันตั้งมอดไงคือจะได้รู้ความก่อนไว้ ใช่ไหมว่าอุ้ยไม่การนุ่มจีนส่งกลับมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อน เขียนว่าปือวะ ทำให้เด็กเลวอย่างปากปลีดอ๋อโตได้แล้วฉัน ชาวบ้าไปเลยทีนี้ จะมาใจเนียนเป็นข่าวที่ ไม้หมาไอ้ใจตาเนี่ยใจตานั้นไปไหน ผมไปเก็บดอกบัวมาไหว้พระไม่ลบที่ ป้านี่เลยยังไม่กลับไอ้ปุ่นแก้วมาเล่น้องที่มา ซื้อไปพอไปกุฏิประเดี๋ยวใจ เด็กยิ่งอยู่กับเตียวแล้วเกินรมอยู่น้อย ความได้รับอันตราย ซื้อแปลกก็
ใครฆ่าแม่ แม่ตายโหงไปแล้ว ผมไม่นึกเลยว่าแม่มาตาย ยายเออไปดียาย ถึงแม่ผมจะไม่เคยรู้จักเตือน ถึงแม่เตือนจะไม่เคยรู้จักผม แต่รูปแล้วเราต้องคนผมกันนี่